สวัสดีวันเสาร์ที่ 6 พฤศจิกายน 2564 นะครับ พบกันได้ทุกวันกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลจากเฮีย ทางช่อง YouTube กวินกูรูสปอร์ตนะครับ วันนี้ก่อนจะไปฟังบทวิเคราะห์อย่าลืมแอดไลน์กันไปด้วยนะครับ @kawin99 แอดไปรับที่เด็ดฟรีกันได้ทุกวันครับ มากันที่ 1 คู่คัดเน้นๆ ประจำค่ำคืนวันนี้นะ ไปกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ คู่เวลา 19:30 น.นะครับ หรือว่า 1 ทุ่มครึ่งนั่นเองนะแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์นะครับแมนยูครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนซิตี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับไปดู head to head คู่นี้กันก่อนนะครับ เจอกันมาฤดูกาลที่แล้วเนี่ย3 นัดนะครับ ในลีกเนี่ยเจอกัน 2 นัดแมนซิตี้ชนะแมนยูไม่ได้เลยนะ เสมอกัน 0-0 นะครับ ที่บ้านของแมนยูนะ ก่อนที่แมนยูจะบุกไปเอาชนะแมนซิตี้ได้ 2-0 ถึงถิ่นนะครับแมนซิตี้มีชนะแมนยูได้แค่นัดเดียวในเกมคาราบาวครับนะครับ 2-0 นะ มาดูผลงานของ แมนยูนะครับ 3 นัดหลังสุดก็ยังกระท่อนกระแท่นนะ ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ นัดล่าสุด บุกไปเสมออตาลันตาแบบ โอ้โห ต้องบอกว่านาทีบาปเลยนะคริสเตียโนโรนัลโดยิงนาที 90 เลยนะครับ เสมอ 2-2 นะ ก่อนหน้านั้นก็ชนะสเปอร์ 3-0 แล้วก็มีแพ้ ลิเวอร์พูลในเกมแดงเดือด 5-0 นะครับ โปรแกรมนัดต่อไปของแมนยูจะต้องบุกไปเยือนวัตฟอร์ดนะครับ ส่วนทางด้าน แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ 3 นัดล่าสุดเหมือนกันเลยนะ ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ นัดล่าสุดชนะคลับบรูชได้ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 4-1 ก่อนหน้านั้นพลิกล็อกแพ้คริสตัลพาเลซคาบ้านเลยนะครับ 0-2 นะ แล้วก็มีเสมอเวสต์แฮม ในเกมคาราบาวครับ 0-0 นะครับ แล้วก็ไปแพ้จุดโทษ 5-3 ตกรอบคาราบาวครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรแกรมนัดต่อไป ของแมนซิตี้จะได้เล่นในบ้านนะครับ เจอกับเอเวอร์ตันนะ มาดูตารางคะแนนกันบ้างนะครับ ตอนนี้แมนซิตี้ลงสนามไปแล้ว 10 นัดนะครับ มี 20 คะแนน นะ ด้วยผลงานชนะ 6 นัด เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับ ยิงได้ถึง 20 ประตูนะ เสียไปเพียงแค่ 6 ประตูเท่านั้นเอง ส่วนทางด้านแมนยูอยู่อันดับที่ 5 นะครับ 10 นัด มี 17 คะแนนนะครับ ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 ยิงได้ 19 เสีย 15 ประตูนะครับ อ่ะ ไปดู line up นะครับ ความพร้อมตัวผู้เล่นวันนี้กันบ้างนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เจ้าถิ่น วันนี้จะไม่มีราฟาเอลวารานนะครับ ที่เจ็บรวมไปถึงเอดิสันคาวานี่นะครับ ส่วนพอป็อกบาเนี่ยติดโทษแบนนะครับในนัดก่อนนะครับนะโดนใบแดงไม่ได้ลงแน่นอนนะ ส่วนวิกตอร์ลินเดเลิฟต้องรอเช็คฟิตนะใน ลายของแมนซิตี้เนี่ยก็มีพวกโฟรันตอเรสนะครับที่เจ็บ นะเอมิริตลาป็อกโดนใบแดงนะครับไควอลเกอร์ต้องรอเช็คฟิตนะครับมาดู 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับของแมนยูกันก่อนนะครับแมนยูเนี่ยโอเลกุนาโซชาก็วันนี้ปรับมาใช้หลัง 4 อีกแล้วนะครับ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูก็เป็นดาบิดเดเคอาแผงหลัง 4 คนนะครับด้านซ้ายเป็นลุคชอด้านขวาเป็น วันบิสก้านะครับคู่เซนเตอร์ใช้อิริกบายี่กับแม็กควายนะครับคู่กลางนะครับใช้ แม็กเฟสนะครับแม็กโทมิเนกับเฟสนะ แนวรุกก็มีซานโชนะครับด้านซ้ายนะ บูโน่เฟรนันเดสนะครับแดนกลางนะครับแล้วก็กินวูดด้านขวา นะหน้าเป้าเป็น CR7 ครับคริสเตียโนโรนัลโดส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็มาในระบบ 4-3-3 เหมือนเดิมนะครับเป๊ป กัวดิโอล่าก็ใช้ระบบ 4-9 นะครับ นะผู้รักษาประตูเป็นเอเดซอนนะครับแผงหลัง 4 คนเจ้ากอนเซโลนะครับคู่เซนเตอร์ก็ จอห์นสโตนกับรูเบนดิอาร์ตด้านซ้ายก็เป็นซิเซนโก้นะครับแดนกลางก็มีเควินเดบรอยนะโรดี้เบร์นาโดซิลวานะครับ สามประสานแดนหน้าครับฟิลโฟเดนกาเบรียลเจซุสแล้วก็แจ็คกิริตครับวันนี้เรทราคาแฮนดิแคปเปิดมาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นต่อครึ่งลูกนะครับต้องบุกมาเอาชนะอย่างเดียวอะนะครับสำหรับแฟนๆที่เชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้นะรูปเกมวันนี้ เฮียมองดูแล้วนะครับแมนยูเนี่ยจะเข้าลูปเดิม นะครับคือยืนหลัง4ทีไรเนี่ย ผลงานไม่ดีตลอดเชื่อว่าจะเหมือนนัดที่เจอกับหงแดงลิเวอร์พูลเลยคือ หลัง4อย่างนี้นะครับแล้วก็ตัวหลักๆเจ็บนะราฟาเอลวารานเนี่ยเดอะแบกในเกมหลังเนี่ยในกองหลังเนี่ยนะครับ เจ็บนะไม่ได้ลงนะวันนี้ดูแล้วเหนื่อยนะครับสำหรับแมนยูนะหวังพึ่งโรนัลโดคนเดียววันนี้คงเจาะแมนซิตี้ลำบากนะวันนี้ต่อครึ่งลูกน่าต่อมากนะครับสำหรับแมนซิตี้ตัวเดียวคะแนนเน้นจัดไปครับวันนี้ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะบุกมาชนะแมนยูได้แน่นอนครับก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้เฮียด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ขอให้ลุ้นเชียร์บอลคืนนี้กันให้สนุกโชคดีเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ